ผ่านทางไหนกันแน่ถึงจะสามารถทำให้เข้าไปฉายในเมืองจีนได้นะคุณอดิศรครับ
เพราะเรื่องการแบนเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเครื่องมือของทางการจีนใช้ควบคุมเนื้อหาของภาพยนตร์มานานแล้วแม้แต่คนสร้างหนังในจีนเองก็โดนมาไม่ใช่น้อยฮะแม้แต่หนังที่เรียกว่าเป็นชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับวงการภาพยนตร์จีนอย่าง
ครับ
Farewell My Concubine
ครับ
ของเฉินไคเก๋อซึ่งคว้าทั้งปาล์มทองคำนะเข้าชิงออสการ์มาแล้วแต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้คนจีนไม่ได้ดู
อืม ฮะ
เพราะว่าเนื้อหาในเรื่องเนี่ยมีการพูดถึงการต่อต้านการปฏิวัติวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งสร้างมาโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็ตัวละครในเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนเพศที่3ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะของในเรื่องเกี่ยวกับงิ้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าทางการจีนไม่ยอมรับคนเพศที่3 ในภาพยนตร์
อ่า มันก็คือสองกระทงเลยคือแบบว่าหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ไปเลยหรือแม้แต่ผลงานของที่เรียกว่าเป็นลูกรักของวงการภาพยนตร์จีนอย่างเจ็ตลี
ครับ ครับ
คนนี้มาจากเส้าหลินเลย
ครับ
สร้างชื่อเสียงเรื่องวูซูอะไรให้โด่งดังไปทั่วโลกนะฮะแต่ว่าหนังเขาเนี่ยถูกแบนมาตั้งแต่สมัยยังไม่ดังเลยนะอย่าง Bodyguard from Beijing จนถึงหนังที่ไปร่วมสร้างในฮอลลีวูดอย่าง
อ่า
Romeo Must Die หรือ Kiss of the Dragon เนี่ยก็ถูกแบนไม่ฉายในประเทศเหมือนกันคนจีนก็อดดู
ทั้งที่เป็นหนังบู๊ธรรมดาดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ
เพราะทางการจีนให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของตำรวจที่ไปจัดการกับแก๊งก่อการร้ายในต่างประเทศซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเขาบอกว่ามันไม่ใช่ความจริง
คือตำรวจจีนไม่ออกไปต่างประเทศแน่นอน
ไม่เห็นอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ถูกแบนเหตุผลเดียวกันนี้ก็ทำให้ Rush Hour 3 ภาค3เนี่ยของเฉินหลงนี่ก็เป็นลูกรักของทางการจีนเหมือนกันก็ถูกแบนมาแล้วด้วยเหตุผลแบบนี้นะฮะซึ่งการมาตรการที่แบบค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยก็ทำให้มีช่วงยุคหนึ่งเลยนะที่ผู้สร้างหนังจีนเนี่ยเลิกทำหนังที่วิพากษ์สังคมปัจจุบันไปเลย
อ่า คือ
กลับไปทำหนังย้อนยุคเรื่องอดีตไปเลย
สบายใจกว่า
ไม่ต้องกังวลก็ใช่
ไม่ต้องมาถกเถียงเรื่องแบบนี้
ซึ่งแต่ก็นำมาซึ่งปัญหาเหมือนกันเพราะพอทำกันเยอะเนี่ยก็มีบางเรื่องที่แบบทำแบบขอไปทีเล่นเอาตลก โปกฮาซึ่งเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเป็นอะไรที่ทางการ
อืม
จีนเนี่ยให้ความเขาเรียกว่าเป็นสมบัติของชาติเหมือนกันห้ามไปลบหลู่จนสุดท้ายมันถึงกฎการห้ามภาพยนตร์เรื่องเป็นการย้อนเวลาอันนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกัน
ครับผม โอ้โห แล้วทำไมเขาย้อนเวลาก็อาจจะเป็นถ้าเป็นนิยายเป็นจินตนาการก็อาจจะไม่น่ามีปัญหาอะไรเนี่ยฮะ
ว่า เขาพูดว่าถ้าเกิดย้อนเวลาเอาเรื่องของปัจจุบันไปอดีตเหมือนการแบบเหมือนเป็นเรื่องของข้อหาบิดเบือนประวัติศาสตร์
อ๋อคือ
ไปลบหลู่ประวัติศาสตร์ซึ่งทางจีน
ทางการจีนรู้สึกแบบนั้น
ไม่ชอบใช่ซึ่งถ้าใครจำกันได้ฮะกฎเนี้ยกฎหมายเนี้ยออกมาตอนปี
อืม
2010 ก่อนหน้านั้นมีหนังเรื่องForbidden Kingdom
อ่าครับ
เป็นหนังที่มีทั้งเฉินหลงเจ็ตลีเล่นแล้วก็สร้างโดยบริษัทต่างประเทศแล้วเอาดาราฝรั่งไปเล่นซึ่งออกมาก็ประสบความสำเร็จดีนะฮะในทั่วโลกแต่ว่าทางการจีนเนี่ยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่าหนังเนี่ยเน้นความสำคัญไปถึงความเป็นอเมริกันมากเกินไป
ครับ อืม อืม อ๋อ
ไม่ได้เน้นเรื่องความเป็นจีนอย่างที่มันควรจะเป็นในไซอิ๋ว
อืม
ก็เลยออกกฎหมายนี้มาซึ่งปรากฏว่าทำให้หนังที่ดังๆอย่างที่เราคุ้นเคยที่ชาวโลกดูอย่าง
ครับ
Back to the Future Star Trek คนเหล็กอะไรพวกนี้ที่เรื่องของการย้อนเวลาเนี่ยห้ามฉายไปเลยทั้งในโรงหนังหรือในโทรทัศน์แต่ปรากฏว่าปีที่แล้วฮะเรื่อง
อืม
Looper ถ้าใครเคยดูเป็นหนังเกี่ยวกับการ
ลูเปอร์
Time Loop
ครับ
เกี่ยวกับการเล่นกับเวลาปรากฏว่าได้ฉายได้ไม่พอแล้วประสบความสำเร็จด้วยฮะดังเพราะว่าคนจีนไม่ได้ดูหนังแนวนี้มานานมากพอมีหนังอย่างนี้เข้าฉายปุ๊บคนนี่แห่กันไปดูเลย
อืม อ้าว ก็ไหนว่าเมื่อกี้ว่าห้ามย้อนเวลาแล้วทำไมลูเปอร์ถึงฉายได้ล่ะคุณอดิศร
ห้าม คือเขาให้ผลว่า Looper เนี่ยเป็นการย้อนเวลาจากอดีตมาปัจจุบันไม่ใช่การจากปัจจุบันไปอดีตอันนี้ก็เลยเป็นถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบ เปิดให้แล้ว
โอ้โห
ก็คือว่าคือของจีนเนี่ยมันมีกฎอะไรเยอะแยะมาก
มันฟังดูหยุ่มหยิมมากนะคุณดิศรนะ
อายุมหยิมากก็เป็นกำแพงซึ่งต้องยอมรับว่าหลังจากกระแส Lost in Thailand ที่โด่งดังเนี่ยคนจีนเหมือนชอบอะไรที่เป็นไทยๆเนี่ย
ครับ
เหมือนเป็นโอกาสทำให้วงการภาพยนตร์ไทยจะต้องเห็นโอกาสในการตีในภาพยนตร์จีนและยิ่งจีนเนี่ยเปิดโควต้าภาพยนตร์ต่างประเทศเพิ่มจาก 20 เป็น 34 เรื่องต่อปีเนี่ยก็เหมือนเป็นโอกาสเหมือนจีนจะเปิดแล้วนะแต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย34
ครับ อืม
เรื่องต่อปีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เข้าไปฉายก็คือ
หนังฮอลลีวูด
หนังทุนสร้างจากฮอลลีวูดทั้งนั้นเลย
ว่ากันตรงๆหนังฮอลลีวูดทั้งนั้น
ใช่แล้วทำเรียกว่าทำรายได้รวมใน box office ของจีนเนี่ยแซงรวมกันแล้วแซงหน้าของหนังในจีนด้วยซ้ำไป จนตอนนี้
ครับ
ซึ่งทางการจีนก็ได้อานิสงส์ไปเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้จีนเป็นอันดับ2ของโลกและอีก 7 ปี
ในเรื่องของมูลค่าตลาดนะ
อีก 7 ปีอาจจะแซงสหรัฐด้วยซ้ำไป อันนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากจะไปฉายในจีนอย่างฮอลลีวูดเนี่ยต้องการมากเลย
อืม
แม้แต่ยอมเสียศักดิ์ศรีนะบางเรื่องเนี่ยอย่าง Django Unchained เนี่ยจอจะเข้าฉายอยู่แล้วผ่านเซ็นเซอร์แล้วปรากฏว่าถูกหลุดออกมาอีกไปเซ็นเซอร์ใหม่เพราะเนื้อหาอาจจะมีความ
อ่า
มีเรื่องความรุนแรงหรือฉากที่เหมาะสมที่ทางการจีน
ไม่แต่จริงๆมีคนก็เมาส์กันว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของ
ครับ
Django Unchained เนี่ยเพราะมีเนื้อหาที่พูดถึงว่า
อ่า
ปลุกเร้าให้แบบว่าชนชั้นล่างให้ทาสลุกขึ้นต่อสู้กับชนชั้นบนอะไรแบบเนี้ยซึ่งประเด็นอย่างนี้มันเคยเกิดมาแล้วนะฮะถ้าเรา
อ่า อะไรอย่างนี้ อ่า อย่างอวตารก็เคยมีใช่ไหม
อย่างอวตารก็คือเคยเกือบโดนไปเหมือนกันใช่ไหมทั้งที่เป็นหนังเป็นมนุษย์ต่างดาวนะชาวนาวีนะฮะ
อ่า อ่า อะไรอย่างนี้ ตีความกันไปทางการจีนก็ตีความกันไป ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย หนังฮอลลีวูดนี่ไม่ยอมนะอยู่จะมาตัดอะไรของ I เนี่ยไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหเชิญเลยครับ
อืม
อยากตัดตัด
อยาก ทำอะไรทำ
อย่าง Cloud Atlas ซึ่งเป็นหนังที่มาจากนิยายที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก
<laughs> ครับ
ถูกตัดไป 40 นาทีฮะคนโหคนแบบจะดูรู้เรื่องเหรอขนาดดูกันธรรมดาดีก็งงแต่ซึ่งทางผู้กำกับบอก
อืม
Music from my
โอเค ถ้าคุณตัดก็โอเค ให้แฟนหนัง ไปดูหนังแผ่นก๊อปอันแล้วกันอะไรอย่าง
Movements I read imagining us
นี้ก็ยอมกันนะยอมฉายไปเลย
meeting again and again in
ถึงแต่
อ่า
40 เรื่องต่อปีก็ต้องยอมกันไป
นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าจีนเปิดมากจริงๆสำหรับภาพยนตร์
แต่ถามว่าการปิดกั้นแบบนี้คุณวิสรคิดว่าปิดกั้นได้ไหมเพราะว่ากับหนังต่างประเทศที่เข้าไป
อืม
ไหลกำลังไหลทะลักเข้าทางการจีนเยอะขนาดนี้
ก็คงต้องเหมือนอย่างที่ผู้กำกับ Cloud Atlas บอกอะคือคุณจะแบนคุณจะยังไงล่ะแฟนอยากต้องยอมรับว่าจีนมีตลาดของแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์เยอะมาก แฟนก็ยังหาตรงนั้นได้ แต่ที่ถ้าผลกระทบก็คงจากผู้ประกอบการ คือ
อืม
พอไม่ได้แล้ว
มันเสียโอกาสมากกว่า
มาเสียโอกาสกันไป อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญ
ฮะ ใช่ซึ่งจริงๆแล้วมีตัวอย่างเหมือนกันนะฮะจากของภาพยนตร์ไทยนะอย่างภาพยนตร์เรื่อง Yes or No นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ฉายในประเทศจีนนะครับไม่เคยฉายเลยฉายแค่อาจจะเป็นในฮ่องกงกับไต้หวันเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของหญิงรักหญิงนะครับซึ่งก็มีเรื่องประเด็นที่แบบว่าเทรนทางการจีนไม่เห็นชอบแต่ว่าตัวนางเอกของเรื่องนะฮะอย่างคุณออมสุชามานะยิ่งเนี่ยกลับเป็นที่รู้จักของแฟนภาพยนตร์ชาวจีนอย่างมากมายนะครับมีรายการโทรทัศน์ของทางการของจีนเองด้วยเป็นตัวเองรายการท่องเที่ยวนะฮะซึ่งพอไปบินไปหาแฟนคลับที่เมืองจีนทีไรก็มีคนมาต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่ง
ฮะ อืม ต้องถามว่าดูจากไหน <laughs> ไม่ถูกแบน
ดูจากไหนดูจากไหนหรืออย่างอีกเรื่องนึงฮะอย่าง รักแห่งสยามนะฮะที่มีวงออกัสมีคุณมาริโอมาเรอร์นำแสดงเนี่ยเรื่องนี้ก็ฉายไต้หวันเหมือนกันฉายฮ่องกงแต่ก็ไม่เคยไปฉายในจีนเพราะก็เป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวกับเรื่องของความรัก
อืม
ความรักของเพศเดียวกันเหมือนกัน
อ่า เพศที่อ่า ครับ
ซึ่งเรื่องนี้แต่ว่าปรากฏว่าเพลงดัง
อืม
หนังดังในเมืองจีนนะครับ วงดนตรีออกัสเนี่ยบินไปทัวร์ประเทศจีน
ไม่เข้าใจเลย โจนัสแม่งสวยเลือกได้
อืม
ตั้งไม่รู้ปีตั้งไม่รู้กี่ครั้งนะครับขณะ
เขาเลือกมึงนะเว้ย
ครับ
ที่มาริโอมาเรอร์เนี่ย
ทำไมมึงไม่ดูแลเขาหน่อยเลยวะ
ก็คือมีงาน meeting แฟนคลับตลอดเวลาเคยได้รางวัลนักแสดงชายในที่ประเทศจีนด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
นี่ก็แสดงให้เห็นว่า แล้วคนจีนไปดูมาจากไหน
<laughs> ก็คือว่า
马里奥、
ถึงแม้ถูกแบนในกระแสมันไปเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าจีนก็อย่างที่บอกว่าไม่สามารถปิดกั้นได้ส่วนใหญ่ก็สามารถหาชมทางอินเทอร์เน็ตหรือทางแผ่นผีนี่แหละ
利威廉的中国娘子，豪杰春秋里的女中豪杰韩彩英，
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลเหมือนกันว่าทางการจีนเนี่ยต่อให้จะพยายามปิดกั้นยังไงเนื้อหาบางอย่างภาพยนตร์เนี่ย
亚洲荧屏上的泰国面孔马里奥，
อืม
ซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะ
天国的嫁衣中的利
อ่า
ก็มันก็หลุดเข้าไปได้อยู่ดี
威廉，恭喜四位亚洲偶像
อันนี้ก็ทำให้เหมือนคนไทยเริ่มมองเห็นโอกาสเหมือนกันว่าโอเคถึงถูกแบนแต่เนื้อหาเรายังไงก็ไปได้ผ่านทางสื่อทางวัฒนธรรมต่างๆซึ่งแต่ว่าการที่เราจะแทรกเข้าไปได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ34เรื่องต่อปีที่เราพูดถึง
荣登。
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีความพยายามของทาง เรียกว่าสถานทูตจีนสถานทูตไทยในกรุงปักกิ่ง
อืม
พยายามจะเขาเรียกว่าล็อบบี้ทางการจีนให้เพิ่มโควต้าพิเศษสำหรับภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ในเอเชียด้วยกันเนี่ยให้มีโอกาสบ้างเพราะว่าอย่างต้องยอมรับว่าทุนสร้างของเราเนี่ยกับฮอลลีวูดเนี่ยต่างกันเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียวก็เลยมีแผนการเขาเรียกว่าเพิ่งจัดงานไปเป็นเรียกว่าเทศกาลภาพยนตร์ไทยในเมืองจีนจัดไปเมื่อ
ครับ
วันที่ 18 ถึง 23 เมษายนที่ผ่านมาก็มีการ
อืม
นำหนังจีนที่หนังไทยในเนื้อหาที่คนจีนน่าจะชอบอย่าง
ครับ
Lost in Thailand ดังใช่ไหมหนังตลกเราก็ทำได้เราก็มีหรือว่าอย่างเรื่อง
ครับ
Finding Mr. Right ที่เป็นหนัง romantic comedy เราก็มีเหมือนกันก็มีการหนังทำหนังอย่างชอบกดไลค์ใช่กด love เนี่ยก็หนังรักใช่ไหม
ครับ
รัก7ปีดี7หนหรือหนังแอคชั่นอย่างดวล ดุดวลดิบหรือหนังผีก็มีเหมือนกันตีสามแล้วก็หนังที่
อ่า ครับ
เกี่ยวกับทิเบตซึ่งไม่รู้ว่าคิดว่ายังไงเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปนะชัมบาร่าเอาไปให้คนจีนดู
ครับ
หรืออย่างเรื่องที่ว่าเขาว่าดังเลยก็อย่างเรื่อง
ฮะ
ที่คุณเป้กับคุณโบธัญญาสุพางเล่น
เขาเรียกผมว่าความรัก
เขาเรียกผมความรักเนี่ยนี้ไปโฆษณาในเว็บเวโบ
ไปรอ
แล้วปรากฏว่ามีคนจีน
อ่า
นิยมกันมากแป๊บเดียวตั๋ว400ใบขายกันหมดเลย
อืม
ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะเอาเข้าจริงเรื่องของการเอาไปฉายจริงอย่างที่พี่มากโดนแบนก็ต้องดูว่าถ้าเกิดจะไปฉายจริงไม่ใช่เทศกาลอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องของกฎระเบียบอะไรที่เราต้อง พิจารณากันอีกทีเหมือนกัน
อืมซึ่งอันนี้จริงๆทางการจีนและอย่างหลังเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีว่ามันจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นใช่ไหมคุณอดิศร
ครับก็คืออย่างที่เราเห็นมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความแตกตื่นไปทั่วโลกเหมือนกันคือทางสถานีโทรทัศน์ของทางการจีนเนี่ยเอาเรื่อง V for Vendetta มาฉายซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้เป็นการปลุกระดมให้คนเอามาต่อต้านอำนาจรัฐ
ไหมวีแพนเดต้านี่คือที่ใส่หน้ากาก
ใช่หน้ากากสกายฟ็อก
อ่า นะฮะ
ที่มีการ
ต่อต้านกับเผด็จการ
ทั่วโล กใช้กันอยู่ทุกวันนี้ปรากฏว่าฉายใน
对，由导演《骇客帝国》的沃卓斯基兄弟编剧，2006年公映。
สถานีโทรทัศน์ ของรัฐของจีนซะอย่างนั้น เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องมองว่า
อ๋อ
本片讲述的是一个寓言故
ผู้นำจีนคนล่าสุดเนี่ย ค่อนข้างมีแนวคิดเปิดกว้างเสรีมากกว่าคนเก่าเพราะคนนี้เองเนี่ยตอนที่ไปยืนสหรัฐตอนที่ยังเป็นผู้บริหารระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ก็เป็นคน
描述极权统治下的英国，一个叫做威的面具怪人摧毁了伦敦的两个标志性建筑，并潜入官方电视台吐槽。
เสนอเรื่องการเพิ่มโควต้าจาก 20 เรื่องเป็น
อื
30 เรื่องมาก่อนเขาอาจจะมองเห็นว่าตรงนี้
ม
况下，
อาจจะทำให้โอกาสของหนังต่างประเทศที่ไปฉายในจีนมีโอกาสมากขึ้นกว่าในอดีตก็เป็นได้
ซึ่งนี้ก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่ดีนะก็เป็นที่แน่นอนว่าอาจจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับภาพยนตร์ต่างประเทศรวมถึงภาพยนตร์ไทยด้วยในการจะเข้าไปฉายในจีนนะครับด้วยเรื่องของเนื้อหาซึ่งจริงๆแล้วถ้ามีการวางแผนเป็นอย่างดีนะครับมีการทำการบ้านมาก่อนนิดนึงเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าหนังไทยหลายๆเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเข้าไปฉายในเมืองจีนเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้ายิ่งมีการผลักดันของภาครัฐด้วยเนี่ยก็ยิ่งอาจทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันอีกประเด็นหนึ่งประเด็นร้อนเหมือนกันครับในวงการภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับราคาค่าตั๋วแล้วก็ผู้ประกอบการภาพยนตร์ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับติดตามได้จากช่วงหน้าครับ
ครับ